EP ก่อนหน้านี้ครับที่เราได้คุยกันไปว่า พี่จุนเนี่ยคุยกับน้องๆทางออนไลน์ส่งการบ้าน แล้วก็จัดระบบสำหรับที่จะฝึกซ้อมตอนเปิดเทอม ทีนี้ครับอยากถามพี่ตุลว่า1กรกฎาคมเนี่ย พี่ตุลเริ่มซ้อมเลยไหมครับ
โอเค พี่มี2แผนตอนนี้
ครับ
ก็คือ ถ้าเอาตามประกาศกระทรวงเนี่ย1 กรกฎาคมจะเป็นวันเปิดเรียน
ครับ ครับผม
ซ้อมไม่ซ้อมเนี่ย ไม่ใช่พี่กำหนดคนเดียว มันจะมี3ปัจจัย
ครับ
3ปัจจัยที่พี่ว่าจะซ้อมหรือไม่นะ หนึ่ง ก็คือผู้อำนวยการโรงเรียน พี่ทำหนังสือไปบอกเขาละ
ครับผม
แล้วก็หมายถึงว่า1กรกฎาคมเนี่ยมีซ้อม จริงๆแล้วพี่อยากได้5วันก่อน1กรกฎาคมด้วยซ้ำเพื่อพี่จะต้องจัดระบบเด็กก่อน
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเปิดวันนั้นพร้อมกับนักเรียนคนอื่นมันจะมีเรื่องอย่างอื่นที่นักเรียนเขาต้องปฏิบัติตัวด้วย
ครับ
จริงๆพี่ทำเรื่องเสนอเข้าไปว่า1อาทิตย์ก่อน1กรกฎาคมเนี่ยพี่อยากจะได้ นักเรียนเนี่ย มาซ้อมเป็นกลุ่มเล็กก่อนมาทำความเข้าใจกับพี่ก่อนพี่มีมาตรการของพี่อยู่ ก็คือว่าพี่จะประชุมออนไลน์ก่อนว่ามาโรงเรียนทำตัวยังไงสำหรับนักเรียนดุริยางค์ เข้าห้องยังไงเข้าทางไหนวางเครื่องยังไงหยิบของตรงไหน
อ๋อครับ
stand ตรงไหนโน้ตตรงไหน ก็คือจะต้องเปลี่ยนเขาใหม่หมดเลยอะวิธีการมาห้องนั่งตรงไหนไม่ได้นั่งคุยกันไม่ได้ต้องใส่หน้ากากแบบไหนซ้อมใช้หน้ากากแบบไหน อะไรเงี้ยมันต้องประชุมนัดแนะกันก่อน
มันก็คือการลงรายละเอียดของระบบที่พี่ตุลคิดเอาไว้แหละ
ใช่ปัจจัยที่หนึ่งก็คือผอ.ต้องอนุญาตก่อน
ครับ
ถ้าผอ.ไม่อนุญาตก็จบ ไม่ต้องคิด
อ๋อครับ
ใช่ป่ะอันที่สองก็คือพ่อแม่เด็กต้องอนุญาต หลังจากพี่ถามผอ.แล้วผอ.ก็จะมีจดหมายไปถามผู้ปกครอง ถ้าผู้ปกครองคนไหนไม่เซ็นมา เราก็ไม่ให้ซ้อม
ครับ
เฉพาะคนที่ผู้ปกครองอนุญาต ใช่ป่ะ อันที่สามสุดท้ายคือตัวเด็กเอง
ครับ
แม้ว่าโรงเรียนอนุญาตผู้ปกครองอนุญาตแต่เด็กรู้สึกไม่สบายใจที่จะมาซ้อมหรือว่าจะติดโรค ก็ไม่ต้องมาคือเราไม่บังคับไม่มีผลต่อคะแนนวิชาอะไรไม่โกรธกันสำหรับปีนี้
อ๋อครับ
คือต้องมี3อันนี้ส่วนตัวพี่เนี่ยพี่ไม่นับเป็นปัจพี่มีหน้าที่ต้องดูแลเขาอยู่แล้ว3คนเนี้ยที่พี่บอก3ปัจจัยนะ
ครับ
คนหนึ่งสั่งพี่ได้ถูกป่ะเขาเป็นเจ้านาย ก็คือสั่งให้ทำผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงทำหน่อยมึงต้องซ้อมนะจะต้องเพราะว่าเด็กเนี่ยจะต้องมีอะไร1
ครับ
2 3 4ก็ว่าไป เขาก็มีสิทธิ์สั่ง แต่จริงๆพี่มีห้องเรียนดนตรีอยู่แล้วยังไงพี่ก็ต้องซ้อม คือแม้ว่าจะไม่มีนักเรียนดุริยางค์เลยพี่ก็ต้องจัดการเรียนการสอนวิชา
ครับ
ห้องเรียนดนตรีอยู่แล้วแล้วปีนี้มีตั้ง2ห้อง
ครับ
ม.4 ม.5 มีตั้ง2ระดับ คือยังไงพี่ต้องหาวิธีจัดการเรียนการสอนเขาอยู่แล้วเขามีวิชาแบบร่วมวงอะไรเงี้ยอยู่แล้ว
ห้องเรียนดนตรีที่พี่ว่านี่คือโครงการของสพฐป่ะฮะ
ใช่ใช่โรงเรียนพี่เป็นห้องเรียนดนตรีสพฐ มีมละเกือบ30คนอ่ะ2 ม
ซึ่งนักเรียนในโครงการเนี่ยก็คือซ้อมคล้ายๆเด็กวงโยเลย
นักเรียนดนตรีของพี่ต้องอยู่วงโย
อ๋อครับ
พี่บอกกับสพฐตั้งแต่ก่อนเปิดเลยว่า
ครับ
โรงเรียนพี่มีอัตลักษณ์ก็คือว่าวงดุริยางค์เนี่ยเข้มแข็ง
ครับ
แต่พี่อยากจัดการเรียนการสอนที่นักเรียนดุริยางค์เนี่ยเขาจะใช้เอื้อเขาเพราะว่าเขาทำให้โรงเรียนเยอะ
ครับ
หมายถึงว่าทำให้โรงเรียนเยอะก็คือเขามี port มีอะไรอย่างเงี้ยเขาควรจะแบบเอาไปยื่นตรงนี้ได้ในการต่อมหาลัยแม้ว่าจะไม่ใช่คณะดนตรี
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ก็ในนักเรียนอย่างเงี้ยเรียนเข้มข้นไปเลยใครจะเข้ามหาลัยก็ รู้จักบางวิชาตั้งแต่ตอนเด็กๆแต่เป็นพวกตัว introduce นะ
โอเคครับงั้นเท่ากับว่าตอนเนี้ยคือพี่ตุ้นยังไม่ได้ฟันธงว่า1กรกฎาคมจะซ้อมหรือเปล่า
พี่มีมาตรการหมดแล้วนะ พี่มีแบบเอกสารที่ผอ.เซ็นอนุญาตให้ซ้อม1อาทิตย์ก่อนจริงๆ พี่ซ้อมได้1อาทิตย์ก่อนเปิดเทอมอยู่แล้วเพราะว่าผู้อำนวยการอนุญาตแล้ว
ครับ
จดหมายจากผู้อำนวยการไปหาเด็กนี่กำลังจะไปที่ผู้ปกครองแล้วก็ที่พี่บอกว่าเด็กต้องยินยอม
อืมครับ
คือพี่เตรียมอยู่แล้วจริงๆพี่ไม่ได้อยากซ้อมก่อนเพราะพี่ไม่ได้มีประกวดแข่งขันอะไรแล้ว ไม่มี
อ๋อ
รายการประกวดแรกที่พี่จะเจอก็น่าจะมกรานู่นหรือไม่ก็เมษาไปเลย ซึ่งพี่ไม่ได้ worry เรื่องคุณภาพแล้วตอนนี้แต่ว่าพี่ worry เรื่องเขาปลอดภัยแล้วก็ไม่เอาแบบเขามาแล้วไม่สบายใจดราม่า
ครับ
เขามาแล้วเพื่อนมาถามมาได้ยังไงซ้อมได้ยังไงทำไมที่นี่ทำได้ที่อื่นทำไม่ได้
<chuckles>
คือมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ต้องบอกก่อนว่ามันไม่เหมือนกันแต่ละโรงเรียนขนาดของห้อง ความพร้อมของครูในโรงเรียนอย่างพี่มีคุณครูในโครงการห้องเรียนดนตรีตั้ง
ครับ
6-7 คน
ครับ
พี่จัดการได้พี่มีห้องพี่มีตึกพี่มีที่แล้วพี่มีคนในโรงเรียนที่ให้ความร่วมมือ
อืมครับ
พี่ว่าพี่จัดบริหารจัดการได้คือปลอดภัยกว่าห้างอ่ะ
อาครับแต่ถ้าโรงเรียนอื่นที่เขาอาจจะมีครูน้อยกว่านี้หรือว่าพื้นที่จำกัดเนี่ย
ใช่
ก็ต้องดูเป็นเคสๆไป
แล้วความเสี่ยงของพื้นที่ที่พี่อยู่ก็ไม่เท่ากับที่อื่น
ครับ
ถ้าพี่เป็นแบบจังหวัดเสี่ยงเนี้ยก็ว่าไปอย่างแต่ก็พี่ไม่ได้ประมาทเลยนะอันนี้ต้องพูดก่อนว่า
อืมครับ
เอางี้ดีกว่าก็มีคนพูดไปแล้วประโยคนี้ว่าถ้าเด็กไม่ซ้อมเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่า
ครับ
ไม่ซ้อมไม่ตายแต่ว่าถ้าซ้อมอาจจะตายได้
อ๋อครับ
ก็เลยคิดเรื่องนี้ไว้เป็นอันดับแรกว่าถ้าไม่ซ้อม ไม่ตายอยู่แล้วคือปีนี้ต่อให้ไม่มีซ้อมเลยนะ
ครับ
พี่ก็ต้องสอนห้องเรียนดนตรีอยู่แล้วมันก็เป็นปกติ แต่เด็กห้องเรียนดนตรี 100% เป็นดุริยางค์นะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวมันต่างอะไรกับไม่ซ้อมวะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมถามนิดหนึ่งพี่ถ้างั้น
<laughs> งงไหม
มีสมาชิกในวงที่ไม่ได้อยู่โครงการห้องเรียนดนตรีของสพฐหรือเปล่าครับ
มีเด็กที่ไม่ใช่ม.4 ม.5 ไง
อ๋อครับก็คือ เด็กวงโยมปลายเนี่ยอยู่ในโครงการห้องเรียนดนตรีของสพฐทั้งหมด
50% เพราะว่าม.4 ม.5 เยอะมาก
ครับ
ม.4 ม.5 ก็50กว่าคนแล้ว
เท่ากับว่าโครงการห้องเรียนดนตรีสพฐเนี่ยใครอยู่โครงการนี้อยู่วงโยด้วย50กว่าคน
ใช่เอางี้พี่มีเด็กม.1 ม.2 ม .3 เรียนเหมือนนักเรียนทั่วไป
ครับ อ๋อครับ
ไม่มีแผนการเรียนแต่ม.1
ครับ
เนี่ยเป็นโควต้าดุริยางค์ทั้งหมด
อ๋อครับ
ม.2 คือมาจากโควต้าดุริยางค์ทั้งหมด
ครับ
จะมีแค่ม.3 ที่เป็นเด็กข้างนอก แต่ก็มีโควต้าดุริยางค์เกินครึ่ง
ครับ
งงไหมทุกม.ก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ที่พี่ตุ้นบอกว่าต้องสอนห้องเรียนดนตรีอยู่แล้วเนี่ย ก็คือจะได้เจอกับน้องๆอย่างน้อยครึ่งวง
ใช่เพราะวิชาเรียนเขาไม่เหมือนเด็กทั่วไป
ครับ
ประวัติศาสตร์ดนตรีฮาร์โมนีเขาเรียนอีกอย่างกับเด็กทั่วไป เขาต้องเรียนดนตรีอยู่แล้ว
ครับ ก็เท่ากับว่าระบบการจัดการทั้งหลายที่พี่ตุ้นออกแบบเนี่ยผอ.เห็นด้วยแล้วอนุมัติให้ทำได้ตอนนี้ก็คือรอ step 2ที่ส่งจดหมายไปถึงผู้ปกครอง
ใช่ใช่แต่ว่าได้ไม่ได้ก็อย่างที่พี่บอกอยู่ที่พวกเขาทุกคนนะคือไม่ใช่ว่าพี่เป็นคนฟันว่า เอางี้ดีกว่า
ครับ
ตอนนี้พี่ทำเท่าที่ทุกคนสบายใจอ่ะ
อ๋อครับ
พี่จะไม่ฟอร์สแบบว่าต้องอะไรเงี้ยเพราะว่า มันยังไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่ต้องเอาเด็กมาเสี่ยง
ใช่ครับ
ก็จะไม่ทำ
ผมเดาว่าผู้ปกครองอาจจะ ไม่ได้เจอกับระบบการจัดการเนี่ย ครั้งแรกกับจดหมายหรอกพี่ตุลน่าจะมีบอกน้องๆหรือบอกกับผู้ปกครองบางท่านไปแล้วบ้างใช่ไหมฮะ
จริงๆพี่ประชุมทุกสัปดาห์เลยว่าตอนนี้วงเป็นยังไงทำอะไรแล้วจริงๆแล้วพี่วางไทม์ไลน์คืออย่างนี้ช่วงนี้มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอเนาะ
ครับ ครับ
ดังนั้นตารางเนี่ย มันจะสวิงตลอด เดี๋ยวเรียนออนไลน์เดี๋ยวไม่เรียนออนไลน์เดี๋ยวเปิดวันนั้นเดี๋ยวไม่เปิดวันนี้ พี่จะทำแผนเรียกว่าแบบ3วันต่อครั้งเลย จริงๆล็อกแรกเนี่ย1มิถุนาเนี่ยถ้าเราอ่านตามประกาศเนี่ยเขาเขียนแล้วว่า โรงเรียนสามารถใช้ตึกเนี่ยเพื่อจัดการเรียนการสอนได้ จัดการเรียนการสอนหมายถึงว่าอบรม มอบตัว สอบเด็ก หรือปฐมนิเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ห้ามเกินครั้งละ15วันถ้าอ่านตามกฎเลยนะ
ครับ อ่ะ
แล้วใช้อาคารได้แล้วก็โรงเรียนบางโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเฉพาะเขาเขียนนะเช่นโรงเรียนกีฬาโรงเรียนดนตรีโรงเรียนศิลปะ
ครับ
เปิดได้ตามความเหมาะสมแต่ให้จัดตามมาตรการของรัฐอย่างเคร่งครัดนี่แบบ รัฐมนตรีเซ็นมาเลยตั้งแต่วันที่1มิถุนาแล้ว
ครับ
งั้นแปลว่า ถ้าทุกคนเห็นชอบเห็นด้วยแล้วมีมาตรการ ข้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ว่าจะดูแลเด็กยังไง
อืม
คุณทำได้เลยนานาชาตินี่เปิดเรียนไปตั้งนานแล้วนะ
ครับใช่ครับเห็นข่าวอยู่
ใช่ก็คือเขาทำได้เขาทำได้ ใช่ป่ะ <laughs> เพราะว่าต้องมีมาตรการใช่ป่ะ
<chuckles> ครับ
ผมก็จะมีไทม์ไลน์ของผมช่วงแรกช่วงวันที่6มิถุนาก่อน6เปิดไม่ได้แผน2 16 16เปิดไม่ได้20
ครับ
20เปิดไม่ได้ก็เปิดเทอมเลยไม่เป็นไร แต่พี่จะมีแผนตลอดแต่ว่าพี่ก็จะมองถ้าได้10วันแล้วเสี่ยงเราเปิดเทอมก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าได้ก่อนเดือนนึงแล้วเสี่ยง ก็ไม่เป็นไรก็รอไปอีกเดือนคือพี่ก็ มีแผนของพี่ตลอดแต่แค่ว่าพี่จะไม่เอาเด็กมาทดลอง เข้าใจคำว่าแผนใช่ไหมไม่ใช่ว่าไปเรียกเขามาซ้อม
ครับ
แต่ว่ามีการนัดแนะนะมีการนัดแนะตลอดว่าเอ้ยอาจจะวันที่6นะอาจจะวันที่16นะ จะบอกเขาไว้ก่อนเลย จนถึงณวันนี้วินาทีนี้ยังไม่มีการนัดเด็กมาโรงเรียนเลย ไม่นอกจากมาสอบนะ
ครับ
สอบม.1 กับมามอบตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาต้องมาอยู่แล้วอันนั้นของโรงเรียน
ในกระบวนการทั้งหลายแหล่ที่พี่จุนออกแบบมานะครับ เสียงตอบรับจากทั้งผู้ปกครองแล้วก็ตัวนักเรียนเองก็ดีเนี่ย เป็นยังไงบ้างพี่
พี่ว่าพี่รัดกุมพี่ต้องถามก่อนว่าการเอาเด็กมาซ้อมเนี่ย จะเกิดปัญหาใครบ้าง
ครับ
ก็โรงเรียนเนาะเจ้าของสถานที่
ครับ อย่างแรก
หน่วยงานของรัฐเนาะเพราะเขาเป็นหน่วยงานบริการอันที่สองก็ผู้ปกครองเนาะอันที่สามก็ตัวเด็กเองแค่นี้เอง
ครับ ครับ ฮะ
สามอันนี้ถ้าเขายินยอมก็คือจบนะ
ครับอันนี้ในแง่ของยินยอมเนี่ย step ที่1คือผ่านมาแล้วท่านผอ.ยินยอมแต่นี้ในกลุ่มอีก2กลุ่มที่เหลือครับคือผู้ปกครองกับนักเรียนเนี่ยพอได้รู้ข่าว
นักเรียนอ่ะเขาอยากมาอยู่แล้ว
นี้แนวทางแล้วเนี่ย
เพราะถ้าที่ประชุมเนี่ยนักเรียนเขาอยากมาอยู่แล้วบางคนเขาเอาเครื่องไปซ้อมที่บ้านก็ไม่เต็มที่เนาะ
ครับใช่
ก็คือใช้เสียงไม่ได้บ้างใช้เสียงได้เป็นบางเวลาบ้าง
อ่า
เด็กอ่ะอยากเจอเพื่อนอยู่แล้ว
ครับ
ก็เข้าใจอยากมาเล่นรวมกันอยากจะอะไร แต่ก็ไม่ได้บอกว่าถ้ามาซ้อมมันจะได้รวมกันแบบเดิมนะ
ครับ ครับก็ต้องห่างกันพอสมควร
มันก็ต้องอีกมาตรการ ส่วนผู้ปกครองเราก็อยากให้เขาสบายใจไงถ้าเขารู้สึกว่าลูกเขาไม่ปลอดภัยยังไม่ควรมาโรงเรียนตอนนี้เราไม่ห้ามเลยเราจะไม่บังคับเลย
ครับ อืม ครับ
เราไม่โกรธด้วยไม่ใช่แบบว่าโอ้ลูกไม่มาเพื่อนมานะลูกจะต้องมาทำเพื่อโรงเรียนนะมาทุกคน
ครับ
ไม่เป็นไรจริงๆไม่
อันนั้นเกินไป อืม
nationalism อะไรขนาดนั้น
ครับ
ก็คือเราอยากเรียนดนตรีเราก็มาแต่เราจัดมาตรการให้เราเคร่งครัด
ครับ
พี่ก็ลองอะไรไปเรื่อยนะวัดห้อง
ครับ
วัดขนาดห้องห้องนี้ควรได้กี่คนพี่ก็ไปดูจากห้าง
ครับ
ห้างเนี่ยห้องห้องหนึ่งที่เขาเข้าไปอย่างร้านขายเสื้อผ้าร้านเล็กแค่นี้เข้าได้กี่คนร้านใหญ่เท่านี้เข้าได้กี่คน
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวในห้างที่เป็นติดแอร์เนี่ยเข้าได้กี่คนถ้าไม่ติดแอร์เข้าได้กี่คน แล้ววิธีการเข้าของเขาใช้ยังไงสแกน QR code ไทยชนะใช่ไหม
อืมครับ
ก็มี กดเจล2จุด เขามีคู่มือมาให้เป็นของกระทรวงก็มานั่ง list ดูพี่ก็เขียนข้อที่พี่ควรจะทำ12ข้อ13ข้ออะไรเงี้ยส่งให้ผอ.แล้วก็ถ่ายรูปให้เขาดูด้วยว่าแต่ละข้อเนี่ยลองทำแล้วนะไม่ใช่ว่าเขียนมาเป็นกระดาษ
ครับ อืมครับ
เขาอนุญาตหมดแล้วล่ะแต่ว่าเขาก็เห็นด้วยกับพี่ว่า ผู้ปกครองกับเด็กเขาต้องยินยอมด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า มันเป็นการซักซ้อมเพื่อที่จะพอถึงวันเปิดเรียนแล้วเนี่ย นึกภาพนะ
ครับ
วันเปิดเรียนเด็กจะมาพร้อมกันหมดเลยทั้งวง
ครับ
วงพี่ปีนี้มี88คนเกือบ90ปีนี้นี่ยังไม่รวมเด็กที่จะเข้าเพิ่มม.1 นะ
ครับ
มีประมาณ90ถ้า90คนมาพร้อมกันที่ห้องวง ยากมากเลยนะ แต่ถ้าเขาให้พี่สักอาทิตย์หนึ่งก่อนเปิดเทอมนะ
ครับ
พี่เรียกมากลุ่มละ10คน9กลุ่ม พี่มาซักซ้อมก่อนเฮ้ยมาถึงนะเธอหยิบตรงนี้นะเธอไปรอตรงนั้นนะ
อืม ครับ
เธอหยิบตรงนี้ stand บอล มันจะง่ายมากเลยทุกคนจะรู้เรื่อง เข้าใจระบบพี่เนาะ
เข้าใจครับก็คือ
ซักซ้อมอ่ะเขาเรียกว่าซักซ้อมแต่ไม่ใช่ซักซ้อมดนตรีนะ
เมื่อก่อนเนี่ยเราซ้อมเพื่อเตรียมที่จะแสดงหรือประกวดแต่ตอนเนี้ยซ้อมเพื่อที่จะอยู่กับมาตรการป้องกันโควิด อืม
ใช่ครับ ก็ทำให้เขาเข้าใจวิถีใหม่
อืมครับ
ว่าต้องทำยังไงปลอดภัยแล้วก็ เราต้องตอบคำถามสังคมเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมแต่จริงๆแล้ว เด็กที่จะไปเรียนในห้องหรือจะกินข้าวในโรงอาหาร
ครับ
หรือจะ
ครับ
นั่งรถสองแถวมาโรงเรียนนั่งรถตู้มันยากกว่านี้อีกนะถ้าพี่มอง ส่วนของพี่นี่พี่ว่าเด็กดุริยางค์เป็นเด็กมีระเบียบ นัดออนไลน์ยังมาครบเลย
อืมใช่ น่าดีใจนะครับ
นัดประชุมออนไลน์เขายังมาเลยมันยังแบบว่ามันยังซักซ้อมได้บอกได้ แจ้งรายละเอียดได้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ทำระบบนี้มานานเนาะไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำ ดังนั้นเรื่องใหม่ที่จะ ให้เขามาห้องวงอย่างปลอดภัยมีเวลาในการใช้ห้องอย่างปลอดภัย พี่ว่าไม่ยากแต่แค่ว่าจะเรียกมาเลยวันเปิดเทอมอะพี่ว่าเสี่ยง พี่ก็เลยคิดว่าการซ้อมที่ว่าเนี่ยจะเป็นการเหมือนปฐมนิเทศเด็กมากกว่า5 วันเนี่ยที่ก็จะบอกว่าจะจัดก่อนเปิดเทอมเนี่ยนะครับ
ก็คือลองให้เขาได้อยู่กับระบบนี้จริงๆไม่ใช่มาเจอกันวันที่1กรกฎาคมเลยมันก็ดูแลลำบาก
แล้วเขาจะอึดอัดแล้วคนมันเยอะแล้วเขาก็จะเครียดเพราะว่า
อา
โรงอาหารก็คุยกับเพื่อนไม่ได้ต้องนั่งแยกเข้าห้องเรียนก็ต้องนั่งแยกมาซ้อมดนตรีก็ต้องแยกอีก
ครับ
มันยังไงวะเนี่ยอยู่บ้านไหมอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมีความรู้สึกของเขาแต่ก็อยากให้เขาเข้าใจว่าทั้งหมดนะเพื่อความปลอดภัยของเขา แล้วเขาก็ยังได้เล่นดนตรีอยู่นะ
ครับ
แต่ว่า ไม่มีดราม่ามากอ่ะครูคนอื่นเดินมาหรือว่าผู้ปกครองมารับตอนเย็นก็ไม่ต้องถามมาก แล้วเรามีสตาฟเรามีวิทยากรแล้วก็แบ่ง
ครับ
ก็เน้นซ้อมกลุ่มเล็กมากกว่านะครับ ไม่ได้เข้มข้นแบบสมัยก่อน คุณภาพดนตรีอาจจะเอาเป็นหลังตอนนี้เอาความปลอดภัยเป็นแรก
ครับ ก็ถ้าท่านไหนสงสัยว่าวิธีการที่พี่จุนออกแบบเนี่ยเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะแปะการ์ดไว้ด้านบนนะครับสำหรับไปย้อนฟังดูในรายละเอียดที่พี่จุน ได้ออกแบบไปทั้งหมดนะได้ recap อีกทีหนึ่ง
จริงๆพี่อ่านให้เราฟังคร่าวๆได้นะพี่เขียนไปหาผอ. 12 ข้อ
ครับ
แป๊บนึงนะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่ผอ.คนเดียวนะโอเคเวลาพี่ทำจดหมายผ่านเนี่ย
ครับ
คนแรกก็จะเป็นหัวหน้าหมวดศิลปะ หัวหน้าหมวดก็ต้องเซ็นรับรองก่อนว่าเห็นด้วยกับพี่ เสร็จแล้วก็จะผ่านไปที่
ครับ
รองวิชาการ เห็นด้วยกับพี่ จะถึงผู้อำนวยการนี่ก็4คนเข้าไปแล้วนะ
ครับ
ก็คือไม่ใช่ความคิดเห็นของพี่กับผอ. 2คนรู้กัน หรือพี่กับใครรู้กันอันนี้ก็เรียกว่าทำตามระบบราชการแบบครบถ้วนนะแล้วผอ.ก็
ครับ
ผู้จดหมายพวกนี้ก็ต้องเข้าเขตเพราะเป็นเรื่องของเด็ก
ครับ
12 ข้อ มาตรการในการฝึกซ้อมนักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษดนตรีและชมรมดุริยางค์ 1. จัดประชุมออนไลน์นักเรียนทุกคนก่อนมาใช้ห้องเรียน อธิบายให้ทราบถึงข้อปฏิบัติตามมาตรการและคู่มือป้องกันโรคระบาดโควิด 2019 2. งดใช้เครื่องปรับอากาศ หากต้องใช้ห้องซ้อมให้ใช้ห้องซ้อมโดยการจัดระยะเว้นระยะ 1.75 เมตรถึง 3 เมตรตามระยะของเครื่องดนตรีประเภทต่างๆเช่นมาริมบามันไกลนะ ก็เมตรกว่า2 เมตรอยู่แล้ว ครับทิมปานีอย่างเงี้ยเขาได้3 เมตรอยู่แล้วคนเดียว
อา
ครับในการซ้อมด้านนอกใช้การซ้อมข้อ3ใช้การซ้อมด้านนอกอาคารเป็นหลัก ข้อ4นักเรียน1คนต่อเครื่องดนตรี1ชิ้นไม่ใช้ร่วมกันสแตนสำหรับตั้งโน้ต1คนต่อ1อันไม่ใช้ร่วมกัน ข้อ5จำกัดจำนวนคนและเวลาในการใช้ห้องรวมวงครั้งละไม่เกิน2ชั่วโมง แปลว่า ทุกๆ30นาทีต้องเบรกเลยนะ ไม่ให้อยู่นาน แล้วก็ข้อ6เน้นการแยกกลุ่มเล็กกลุ่มละ
ครับ
5-10 คน โดยจัดระยะห่าง และมีวิทยากรหรือครูในแต่ละประเภทของเครื่องดนตรีดูแล ข้อ7เครื่องดนตรีที่ไม่มีการเป่าเช่นกลองระนาดฝรั่งหรือเครื่องดนตรีประเภทสีและเปียโนใส่หน้ากากตลอดเวลางดการพูดคุย
ครับ
อันนี้ก็ช่วยไปเยอะนะ ข้อ8เครื่องดนตรีที่มีการเป่าต้องคลุมหน้ากากตามภาพพี่มีภาพไปให้ผอ.ด้วยตลอดการฝึกซ้อมและเว้นระยะห่าง ข้อ9วัดไข้นักเรียนก่อนเข้าห้องและจัดจุดให้กดเจลล้างมือเซ็นชื่อและเดินเข้าออกไม่สวนทางกันไม่แออัดทุกครั้งก่อนซ้อม ข้อ10 ผู้ปกครองนักเรียนยินยอมในการมาให้ฝึกซ้อมโดยความเต็มใจและให้มีลายลักษณ์อักษรไม่เป็นการบังคับหรือมีผลกับคะแนนวิชาใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ข้อ11หลังเลิกซ้อมครูและคณะผู้ฝึกสอนเช็ดค่าอุปกรณ์เช็ดฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆก่อนนักเรียนมาซ้อมฉีดพ่นแอลกอฮอล์และฝึกซ้อมในแต่ละวันอันนี้แม่งหลายตังค์มากเลยอะ ว่าก็ต้องทำ ก็คือพี่ก็จะมีเก้าอี้เนาะเก้าอี้เขาก็จะมี stand
ครับ
เหมือนเซตหนึ่งเลยอะเหมือน combo set อะแล้วก็มีกล่องเครื่องเขา
ครับ
แล้วก็จะตั้งห่างๆกันคุณเล่นทำบนก็เดินไปหยิบแค่ตรงนี้ก็จะมี stand มีโน้ตมีเครื่องครบ คุณซ้อมเสร็จคุณมาวางตรงนี้คุณกลับบ้านคุณออกไปหมดแล้วผมเปิดระบายอากาศผมฉีด 12นักเรียนเมื่อฝึกซ้อมเสร็จแล้วกลับบ้านทันทีไม่จับกลุ่มพูดคุยกัน
ครับ
ห้องซ้อมมีไว้สำหรับ
ซ้อมอย่างเดียวเลย
หยิบอุปกรณ์และห้องฝึกซ้อมเท่านั้นใช่ครับก็ประมาณนี้12ข้อจริงๆมันก็เป็นมาตรการปกติ ที่ทุกคนแบบว่าก็ทราบจากคู่มืออยู่แล้วแต่นี่ก็คือเอามาสรุปว่าถ้ามันเป็นห้องดุริยางค์มันต้องทำยังไงเพิ่มก็จะมีเรื่องของ
ครับ
เครื่องเป่า ซึ่งตอนนี้งานวิจัยมันก็ยังไม่สรุปว่ามีผลหรือไม่มีผลดังนั้นเราเอาห่างไว้ก่อน กลุ่มน้อยๆไว้ก่อน เท่าที่ดูมานะครับ จากเบลเนี่ยเครื่องเนี่ยไปหาคนถัดไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของเสียงมากกว่าเนาะเสียงมันเดินผ่านทางอากาศ
ครับ ครับ
เสียงผ่านอากาศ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 ไปถึงคน มันไม่ใช่น้ำลาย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 ไปถึงคนเหมือนการร้องหรือการพูด
ฮะใช่ครับ
แล้วเครื่องเป่ามันขดเยอะมาก มัน
ซึ่งน้ำลายมันก็อยู่ในขดนะซะส่วนใหญ่ไม่ได้ออกมาข้างนอก
ใช่แล้วมัน
ครับ
สปริตเยอะขนาดนั้น มันจะออกทางข้างปากมากกว่า
ครับ
อเมริกาเขาก็ใช้กันฉาก ญี่ปุ่นเขาก็กันฉาก อาจจะต้องแบบนั้นนะหรือไม่ก็กลางแจ้ง แต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าจะเสี่ยงจะดูแล้วว่าไม่ปลอดภัยอ่ะไม่เอาดีกว่าครับก็ซ้อมแค่พวก string กับ percussion ไปก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร
อืมครับ
ครับเครื่องเป่าก็ไปตีธงกัน
ก็ขอให้ ทุกวงสมาชิกทุกคนปลอดภัยครับไม่ว่าตอนนี้เปิดเทอมหรือว่าจนกระทั่งเตรียมประกวด เพราะสุดท้ายเราไม่มีครูคนไหนที่อยากให้นักเรียนเจอโควิด
ประกวดเนี่ยผมว่าชาติหน้าเลย <laughs> ปีหน้า
ฮะ
คือผมไม่ได้แคร์เรื่องประกวดเลยนะเพราะผมเฉยๆ
ครับ
อันนี้ต้องเล่าอ่ะนะในฐานะข้าราชการนะประกวดไม่ประกวดเงินเดือนผมเท่าเดิม
ครับ
<laughs> ผมไม่แคร์คืออย่ามาคิดว่ามันสำคัญอะไรกับชีวิตผมนะมันไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่า อยากมีกิจกรรมทำอยากทำนู่นทำนี่อันนั้นไม่มีแต่ตอนนี้เป็นการซ้อมเพื่อคงสภาพวงกับทำให้เขามาโรงเรียนอย่างปลอดภัยนะผมยินดีซ้อม มากกว่า
คือมองในแง่เราเป็นครูเราอยากสอนอยู่เราหาวิธีให้เรายังสอนได้โดยที่เด็กยังปลอดภัย แล้วเด็กก็อยากมาซ้อมด้วยระบบนี้
ก็อย่างที่บอกต่อให้ไม่มีวงโยเลยตอนนี้ก็ต้องสอนห้องเรียนพิเศษอีกห้องเรียนดนตรี
ครับ
ซึ่งมันก็ต้องสอนเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว วิชาองซอมเบอร์วิชารวมวง มันหลีกเลี่ยงกันไม่เป่าด้วยกันไม่ได้หรอก แต่ว่า ทำยังไงเสี่ยงน้อยที่สุดหรือไม่เสี่ยงเลย หรือปลอดภัย 1,000,000% อะไรเงี้ย
ครับ ก็ขอให้ครูทุกคนประสบความสำเร็จนะครับแล้วเมื่อเปิดเทอมแล้วเนี่ยถ้าใครเจอปัญหาอะไรยังไงหรือว่า เจอวิธีแก้ไขใหม่ๆก็อยากให้มาแชร์กันนะเพื่อ ส่วนหนึ่งก็คือประโยชน์ของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนของท่านเองหรือว่านักเรียนของวงอื่นๆนะครับ
ใช่
ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ